ใครทราบบ้างครับว่าที่บอกว่าชั้นคุณภาพ ห้าจุดห้า แปดจุดห้า สิบสามจุดห้า มันคืออะไรครับ
ความหนาเหรอครับแรงดันรับแรงดันน้ำห้ากิโล
ความหนา แรงดันน้ำ แรงดัน
อ่ะ
ความดันครับ
จริงๆจริงๆเกือบถูกจริงๆผมอยากแจกเลยตะกี้ตอบไปสองท่าน
เอาสองอันเลย
อ่ะให้ให้สองอันจริงๆจริงๆแล้วนะครับก็คืออ่าชั้นคุณภาพของมันที่บอกว่า ห้าจุดห้า แปดจุดห้า เนี่ย
อะไรเมื่อกี้
ป๋ากับพี่คนนี้ของป๋าช้าไม่เอารอบหลังตอบช้ากว่าเพื่อน เออ
ครับผม
ให้ให้ให้พี่เขาด้วยก็ได้เพราะว่าพี่เขาก็มีส่วนร่วมก็ไม่เป็นไรอะไรก็ได้ คือจริงๆมันมันคือความสามารถในการรับแรงดันน้ำนะครับก็คืออย่าง ห้าจุดห้า ก็คือสามารถทนแรงดันได้ถึง ห้าจุดห้า บาร์ แล้วหนึ่งบาร์เท่ากับกี่เมตร ใช่ครับที่ผมเล่าให้ฟังก็คือหนึ่งบาร์ก็คือความสูงเท่ากับสิบเมตรขึ้นไป ห้าจุดห้า บาร์ก็คือความสูงห้าสิบห้าเมตรแล้วก็ปล่อยน้ำที่ห้าสิบห้าเมตรลงมาสามารถรับแรงดันได้นะครับที่ห้าสิบห้า เมตรนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับก็จะ แต่ว่า ส่วนมากช่างบ้านเราเวลาทากาวก็จะเปื้อนๆมือนิดนึงนะประมาณนั้นนะครับแต่ประปาจะไม่ค่อยเปื้อนมืออย่างนี้ประปาจะเป็นอุปกรณ์เห็นไหมครับที่เป็นอุปกรณ์สีดำเดี๋ยวจะเล่าต่อให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ
เสริมเสริมนิดนึงครับ พี วี ซี ของประปาส่วนภูมิภาคเราไม่ทากาวนะครับ
ใช่
กลับไปกลับหน่อยเราจะเห็น
อุปกรณ์
เอ่อโอ
เอ่อ
แหวนยาง นะครับ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะนี้ครับเห็นไหมฮะ เวลาท่อแตกเราจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมอย่างไอตัวสีฟ้าเขาเรียกว่า ยีโบนะครับอย่างตัวข้างๆเนี่ยเขาเรียกว่า repair clamp นะครับ ไอตัวนี้ประมาณแปดเก้าร้อยครับตัวเล็กเนี่ย อ่าฮะแต่จะไม่ใช้กาวนะครับตัวนี้ อ่าก็คืออุปกรณ์
พี วี ซี ที่เราต่อกันนะครับที่วางใหม่นะเราจะมีไอ้ พี วี ซี มันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นแหวนยางนะครับเราจะไอ้สวม มันจะมีสวมสวมเข้าไปเลยนะครับสวมไอ้รู้สึกจะมีน้ำยา
มันจะเป็นปากระฆังเขาเรียก
เป็นปากระฆังนะครับแล้วก็สวมสวมสวมเข้าเลยนะครับเราจะไม่ได้ทากาว
อ่าประมาณนี้ครับ จริงๆ เดี๋ยวในในพักเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะชี้ให้ดูดูความแตกต่างนะครับประมาณนั้น
เชิญเชิญเอาเลยครับ
อ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นจะเป็นอุปกรณ์หลักที่เราใช้ในการซ่อมท่อประปาเลยก็คืออุปกรณ์ที่เป็น ท่อ พี บี นะครับ ประมาณนี้ก็สำหรับอุปกรณ์ พี บี ก็จะมีหลายขนาด อุปกรณ์ พี บี เนี่ยอยู่โต๊ะด้านหลังนะครับฝั่งนู้นเลยนะครับจะเป็นอุปกรณ์ พี บี ทั้งหมดเลยข้อต่อข้องอต่อตรงเกลียวในต่อตรงเกลียวนอกงอนอกงอในทุกอย่างมีหมดทุกอย่างนะครับนี้ก็เป็นอุปกรณ์ พี บี เดี๋ยวเราจะได้ลองทดสอบกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นท่อ สำหรับท่อ พี บี นะครับที่ใช้ในประปาจริงๆเนี่ย ทุกวันนี้เหลือแค่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สี่สิบ แล้วก็ห้าสิบแต่ก็จะมีหลงเหลือบ้างที่เป็น พี บี ร้อยแต่ พี บี ร้อยเนี่ยตอนนี้ทางประปาเนี่ยปรับเปลี่ยนไปเป็นใช้ท่อใช้เป็นท่อ เอช ดี พี อี แทนนะครับประมาณนี้ตอนนี้ อ่ะพอพูดถึงท่อ เอช ดี พี อี ก็มาเลยอันนี้เป็น เอช ดี พี อี นะครับเนี่ยเนี่ยท่อดำๆตรงนั้นนะครับตรงโต๊ะด้านหลังเลยตัวใหญ่นะครับอันนี้คือ เอช ดี พี อี ใช่ครับหลายๆท่านเมื่อเช้าถามผมว่าเอามันเหมือนท่อท่อ พี อี เกษตรที่เห็นทั่วไปไหมเหมือนท่อร้อยสายเคเบิลทั่วไปไหม อันนี้มันจะแตกต่างครับก็คือสังเกตง่ายๆก็คือของประปานะครับถ้าถ้าสังเกตตรงนั้นนะครับไอ้ลายที่ขวางๆใช่ครับมันมันจะบอกว่าเอาไปใช้กับอะไรนะครับประมาณนั้น
มีมีในข้อสอบนะครับ แอล ดี พี อี แอล ดี พี อี
อ่าเป็นโล
แอล ดี พี อี เนี่ยเราเราไม่ได้ใช้ในประปานะครับครับ
อันนี้เนี่ยฮะก็คือสำหรับการต่อนะครับเนี่ยรูปรูปเห็นไหมครับด้านล่างสองอันเนี่ย ที่บอกว่าการเชื่อมต่อด้วยความร้อน อันนี้จะเป็นเครื่องเชื่อมท่อ เอช ดี พี อี นะครับตัวนี้มันจะไม่เหมือนตัว พี บี อาร์ ที่อาจารย์โชว์วันสองวันแล้วเล็กๆแล้วทีนี้มันจะเริ่มใหญ่แล้วนะครับตัวนี้ การต่อมันก็มีมีตั้งแต่ไซส์ถึงท่อหกร้อยเลยนะครับ ไซส์ใหญ่มากนะครับ หกร้อยประมาณไหนก็ท่อซีเมนต์ใหญ่หินหกสิบเซนนะครับสมมติเห็นไหมครับเคยเห็นไหมครับที่ตาม รางระบายน้ำประมาณนั้นนะครับเป็นท่อหกร้อย อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นจริงๆอาจจะไม่ได้นี่แต่ว่าก็คือมันเป็นมาตรฐานในการวางท่อประปาของเรานะครับก็คือ สำหรับมาตรฐานของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับก็คือ หลังท่อนะครับ ตั้งแต่ท่อขนาดร้อยมมร้อยห้าสิบมมเนี่ยความลึกหลังท่อจะอยู่ที่หกสิบเซนนะครับ แล้วถ้าเกิดท่อสองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับก็อยู่ที่แปดสิบเซน ท่อสามร้อยขึ้นไปนะครับก็จะอยู่ประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับแล้วก็ที่มากกว่าท่อไซส์เจ็ดร้อยนะครับก็คืออยู่จะอยู่ที่เมตรยี่สิบจะเป็นมาตรฐานการวางท่อนะครับอันนี้คือความลึกหลังท่อนะครับก็คือวัดจากหลังจากวางท่อขึ้นไปไปหาพื้นดินจะเป็นประมาณนี้ครับ
มีมีในข้อสอบนะมีในข้อสอบ
เห็นไหมผมเห็นข้อหนึ่งอยู่นะไม่รู้ตอบถูกกันไหม <laughs> อ่า อันนี้ก็จะเป็นการการออกแบบ การออกแบบการวางท่อนะครับการวางท่อเพื่อจะเชื่อมต่ออันนี้จะเป็นอาคารอย่างที่เห็นนะครับแต่อันนี้จะเป็นอาคารพาณิชย์ นะครับ อาคารจะหลายๆท่านจะเห็นถ้าเป็นตึกแถวนะครับด้านหน้าเนี่ย มันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมครับจะเป็น ว่าอันนี้เป็นชุดขาตั้งม่านนะครับจะมีทุกหลังทุกหลังแต่ว่าโดยการออกแบบของประปาแล้วเนี่ยเราจะไม่เจาะขึ้นจากท่อเมนเลยนะครับถ้าเป็นอาคารพาณิชย์แบบนี้เราจะเห็นไหมครับว่าผมชี้ไหม ไม่ได้ <laughs> มันชี้ไม่ได้ อ่าผมเดินขออนุญาตเดินแล้วกันเนี่ยครับตรงนี้ครับ ที่เป็นท่อขึ้นไปอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าท่อบริเป็นท่อเมนรองท่อบริการนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็จะมีการต่อ สังเกตว่าทำไมเราถึงต่อให้เชื่อมเป็นบนหลุมลักษณะนี้นะครับก็เพื่อป้องกันเรื่องของแรงดันน้ำ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการต่อนี้ก็คือ มันจะทำให้น้ำไม่ตายด้วย น้ำตายคืออะไร น้ำตายคือลักษณะของการที่มันเป็นท่อลักษณะของปลายปิดทำไมประปาหมู่บ้านเราสังเกตไหมครับทำไมถึงมีเรื่องของเรื่องของความขุ่นเรื่องของกลิ่น ก็คือน้ำมันไม่มีการถ่ายเท แต่ว่าก็คือเนี่ยเคสนี้คือน้ำมันมีการหมุนเวียนก็เลยต้องต่อประมาณลักษณะนี้นะครับซึ่ง ขนาดของตัวท่อเองนะครับก็คืออย่างถ้าเป็นท่อ พี บี ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ยครับก็คือ เราจะใช้สามารถในการ ตั้งบ้านได้ประมาณสิบหกเครื่องนะครับแล้วก็ ท่อสี่สิบเนี่ยจะได้ประมาณเก้าเครื่องนะครับ ไม่ผมไม่ค่อยดีอะไรก็คืออันนี้ก็คือเป็นเป็นความรู้ทั่วไปนะครับแต่ว่าก็คือ ถ้าสนใจมันมีในชีตเดี๋ยวให้นี่ก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าเป็นเชิงวิชาการนิดนึงจะพยายามพูดในสิ่งที่เราได้ใช้งานจริงมากกว่านะครับ อ่าสำหรับประปาเราก็หลักการนะครับก็คือ จะสังเกตว่าบางท่านขับรถเข้าไปในเมืองเนี่ย ท่อประปาแตก เราจริงๆเราเป็นคนประปาเนี่ย เรามีหน้าที่ซ่อมให้เร็วนะครับเพราะว่าถ้าซ่อมไม่เสร็จเร็วก็เราจะโดนลูกค้า ต่อว่าพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ หยุดจ่ายน้ำประปานานๆอย่างเงี้ยก็จะโดนแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้หยุดนะครับจริงๆภาระของประปาเองเนี่ยอย่าง เนี่ยฮะอยากให้ดูในรูปนะครับจริงๆยิ่งท่อที่เป็นท่อขนาดใหญ่เท่าไหร่เนี่ยการทำงานก็จะยิ่งยากขึ้น ของของเราของยโสธรเองเนี่ย เรามีท่อขนาดใหญ่สุดอยู่ก็คือท่อหกร้อย ก็คือจากบริเวณหน้าโรงแรม เจ พี นะครับล่าสุดเพิ่งแตกไป นะครับแต่เป็นท่อสามร้อยก็ใช้เวลาซ่อมประมาณสักหกชั่วโมงกว่าจะเสร็จนะครับเพราะว่า มันมีผลกระทบยังไงนะครับ ท่อขนาดใหญ่เนี่ยเวลาเราปิดน้ำน้ำจะไม่หยุดเลยนะครับมันจะโอ้โหกว่าน้ำจะหมดจาก จากตัวของท่อเองด้วยหลายๆอย่างนะครับตัวนี้ การทำงานก็ยากลำบาก สำหรับใครที่อยากทำงานประปานะครับอันนี้ก็ต้องโดนแน่นอนครับเปื้อนต้องต้องได้ซ่อมตัวนี้นะ <laughs> เนี่ยฮะ จะเป็นเนี่ยอันนี้จะเป็นการการวางท่อนะครับเนี่ยการเชื่อมอย่างตัว สีฟ้าๆเห็นไหมครับเนี่ยไอตัวรูปล่างฝั่งซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมอุปกรณ์ตัวนี้กับตัวนี้คือตัวเดียวกันนะครับ ใช่ครับอันนี้คือ repair clamp ท่อแตกเราจะไม่ทากาวเราจะใช้ repair clamp สวม สวมตรงแผลแตกเลยแล้วก็ใช้ประแจหมุนให้แน่นนะครับ มันก็อยู่แล้วประมาณนี้เราเราเราเน้นรวดเร็วนะครับในการทำงานนะครับ อ่าอย่างนี้ก็จะเป็นหน้างานในการ ขุดเจาะคอนกรีตคือ สาเหตุหนึ่งที่เราทำงานได้ช้าในเรื่องของการซ่อมคอนกรีตก็คือ ด้วยความเป็นบ้านเรางบมันจะมาไม่ มาไม่พร้อมกัน งบถนนงบประปางบไฟฟ้างบรางระบายน้ำ บางทีไฟฟ้า เอ้ยบางทีรางระบายน้ำยังไม่มาประปาไปแล้วแล้วพอรางระบายน้ำมาก็ต้องรื้อท่อประปา อย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นสาเหตุในในเรื่องของการ ทำงานที่ล่าช้ารวมถึงการซ่อมแซมลักษณะนี้ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เอาให้ดูว่า จริงๆในภาระงานของประปาเองเนี่ยก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับโดยอย่างพวกผมเนี่ยก็คือเป็นทีมช่างโดยตรงอยู่แล้วนะครับ ทีมช่างก็จะรับผิดชอบในเรื่องของการสำรวจออกแบบติดตั้ง ผู้ใช้น้ำรายใหม่ แล้วก็รับผิดชอบเรื่องของการซ่อมท่อทั้งจังหวัดเลยนะครับประมาณนี้ครับ อ่า ต่อไปเรามาทำความรู้จักอุปกรณ์ในการซ่อมท่อกันนะครับก็อย่างที่เรียนไปอันแรกก็คือ repair clamp ตรงนั้นเดี๋ยวทุกท่านจะได้ฝึกปฏิบัตินะครับ repair clamp วันนี้ผมเอามาแค่ไซส์เดียวเพราะว่า อันมันหนัก <laughs> ยิ่งใหญ่มันก็จะยิ่งหนักนะครับประมาณนี้ มี repair clamp นะครับเดี๋ยวจะได้ฝึกนะครับ มียีโบอ่ายีโบที่ตรงนี้นะครับสีฟ้าใช่ครับยีโบจะมีจะมีแหวนยางด้วยนะครับยีโบ อันนี้เป็น union พี วี ซี จะเป็นชุดนี้นะครับเป็น union พี วี ซี อันนี้ก็จะมีบ้างนะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นท่อท่อของเป็นเป็นท่อภายในของตัวบ้านเอง แล้วก็ยังมีท่อ พี วี ซี เล็กๆที่มันยังหลงเหลือ นะครับบ้างของประปานะครับ อันนี้เป็นข้อต่อและข้อต่อซ่อมท่อ ข้อต่อข้อต่อซ่อมท่อจะอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยตรงนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เรียนรู้กันนะครับ อ่า แล้วจะมีเคสของท่อ ท่อเหล็ก ท่อเหล็กที่ผมบอกว่าที่ตะกี้ในในชนิดของท่อที่บอกว่าเป็นท่อท่อเหล็กอัดสังกะสีเป็นท่อกัลวาไนซ์ครับ ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยที่บอกว่ามันจะไปเกิดการอุดตัน นะครับตอนนี้ประปาเราพยายามพยายามยกเลิกท่อตัวนี้ไปแล้วนะครับ อ่านะครับบางคนถามว่าทำไม เราไม่เอาท่อที่มันมีคุณภาพดีๆ มาใช้งานในบ้านเราเพื่อจะได้ไม่เกิดการแตกรั่วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีท่อชนิดที่ดีๆนะครับแต่ว่าก็คืออย่างใช่ครับก็เรื่องก็คือเรื่องของต้นทุนซึ่งแพงมากสำหรับท่อที่มันคุณภาพดีๆที่สุดก็จะเป็นท่อดักทายนะหัวหน้าเนาะ ก็คือดักทายนี้ประเทศไหนใช้บ้างอะ
ตอนนี้ที่ที่เขาใช้ ductile กันแล้วคืออยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเขาใช้ท่อ
ใช่
ductile ductile ก็คือเป็นท่อเหล็กเขาเรียกอะไร
เหล็กกล้า
เหล็กท่อเหล็กกล้าครับ ก็คือตัวท่อตัวนี้มันจะมันจะเป็นแบบหล่อที่โรงงานเลยหล่อมาเป็นรูปท่อเลยนะครับ ทีนี้มันจะไปเขาเรียกตัดประสานอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเชื่อมมันจะเชื่อมไม่ได้นะครับ มันจะต้องอาศัยการต่อแบบต่อแบบไอ้วิธี
คือญี่ปุ่นเขาเนี่ยที่จำเป็นต้องใช้พวกท่อที่เป็นเหล็กได้เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยจะไม่เหมือนบ้านเราเนาะบ้านเขาจะเป็นประเทศที่มีภัยพิบัติเยอะเรื่องของแผ่นดินไหวนู่นนี่นั่นนะครับเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นต้องใช้ อุปกรณ์ที่มันดีมากๆเลยแต่ของเราถามว่าโดยส่วนตัวประปาเนี่ยอยากจะใช้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เราไม่มีตังค์ไปซื้อเพราะว่าเม็ดนึงแพงมากแพงอันนี้คือแพงครับอย่างประเทศ ที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วโซนยุโรปเองเนี่ยก็ยังใช้ไม่ ไม่หมดนะประมาณนี้จะมีแค่ญี่ปุ่นเนาะนะประมาณนี้ ครับก็สำหรับใน part ของของเรื่องของอุปกรณ์ซ่อมท่อชนิดของท่อก็จะมีประมาณนี้นะครับมีท่านใดสงสัยเชิญสอบถามได้เลยครับผม
คือ คือ การวัดขนาดของท่อนะครับ เป็นเรื่องที่ยังงงๆกันมาหลายท่าน คือ เราจะวัด ขนาดจากผิวภายนอกหรือว่าจากผิวภายในครับ ที่บอกขนาดทั้งหลายเนี่ย
เอาเป็นคำถามที่ดีมากครับอ่าอ่ะหัวหน้าหัวหน้าก็ได้ไม่เป็นไร พี วี ซี เป็นภายใน
ครับคือจริงๆต้องบอกไว้ก่อนว่าขนาดของท่อที่เราเห็นเห็นบอกว่าท่อห้าสิบท่อ ร้อยท่อสองร้อยท่อร้อยห้าสิบเนี่ยเขาเรียกว่า ไซส์ระบุหรือ nominal size นะครับคำว่า nominal size ก็คือเป็นไซส์ที่ระบุนะครับแต่ทีเนี้ยโดย detail แต่ละท่อแต่ละประเภทเนี่ยมันจะวัดขนาดไม่เหมือนกันนะครับวัดขนาดไม่เหมือนกันแต่ประเภทเดียวกันต้องวัดแบบเดียวกันเหมือนท่อ เอช ดี พี อี เองนะครับ ตัว outer diameter กับตัว inner diameter ก็คือ
ภายนอกภายใน
ภายนอกกับภายในภายนอกภายในครับภายนอกกับภายในอ่ะมันมันมันจะขนาดมันจะมีสเปคของของโรงงานอยู่ว่าท่อสมมติว่าเราบอกว่าท่อร้อยไอ้ท่อ เอช ดี พี อี มันจะเป็นท่อร้อยสิบ ท่อร้อยสิบท่อร้อยหกสิบอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีขนาดของมันอยู่แต่ทีเนี้ยมันจะมีชั้นคุณภาพแยกลงไปอีกว่าชั้น พี เอ็น ร้อย พี เอ็น แปดสิบมันจะมี พี อี อีก พี อี พี อี พี อี อ่าแต่ละชั้นคุณภาพนะครับมันก็จะต่างกันไปอีกเพราะความหนาของแต่ละประเภทก็จะ
แต่
หน่วยมันเป็นอะไรครับมิลลิเมตร
มิลลิมิลลิเมตรครับ
แต่อย่าง พี วี ซี เนี่ยนะครับที่ที่ที่ถามกันว่าไซส์เอ่อ ยี่สิบมิลอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะวัดเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางภายใน นะครับตัวนี้ แต่ว่าก็คือถ้าถ้าเป็นท่อดำ เอช ดี พี อี เนี่ยมันจะเป็นไซส์อย่างอย่างจริงๆมันมันจะใกล้เคียงกันอย่างถ้าท่อ พี วี ซี เนี่ย พี วี ซี ก็คือ พี วี ซี ร้อยมมร้อยมิลลิเมตรนะครับร้อยมิลลิเมตรก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางภายในแต่ว่าก็คืออย่างที่หัวหน้าพูดให้ฟังเมื่อกี้มันจะเป็นวัดเส้นความความรอบนอกกับรอบในรอบนอกก็คือเนี่ยฮะอย่างเงี้ยฮะแล้วรอบในก็คือจะอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของของ ขนาดของท่อเองประมาณนี้นะครับ มีคำถามครับผม
คือผมอยู่ที่มหาชนะชัยนะครับ ปัญหาหนึ่งที่ผมเจอนะมันเป็นประปาหมู่บ้านนะครับ แล้วปัญหาหนึ่งที่เจอเดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็ซ่อมน้ำก็ไม่ได้ใช้ต้องแบบว่าเขาก็จะประกาศนะครับว่าต้องรองน้ำไว้นะ ผมมีความรู้สึกว่าทำไมมันเกิดปัญหาบ่อยจังเลย แล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ อย่างเช่นเจาะบาดาลดีไหมทำถังขึ้นไปข้างบนดูดน้ำขึ้นไปข้างบนไว้ใช้เองหรือเปล่า มันมันเจอบ่อยจริงๆนะครับที่แถวบ้านนะครับ อ่าแล้วก็คำถามที่สองผมอยากรู้ว่าไอ้ท่อตัวนี้นะครับ มัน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 ใช้ได้นานไหมครับท่อในเมืองไทยเรา มันมันอยู่ได้ทนกี่ปีครับ
อ่านะครับขออนุญาตตอบทีละคำถามแล้วกันนะครับก็คือ ในเรื่องของของประปาหมู่บ้านเนี่ยก็คือ ด้วยความเข้าใจของผมเองนะครับก็คืออย่างอย่างถ้าอย่างจำผมจำได้วันแรกว่าก็คือมีน้องท่านหนึ่งถามว่าเรื่องของทำไมประปาของหมู่บ้านกับของการประปาส่วนภูมิภาคอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกัน ก็คือด้วยด้วยภาระงานเนาะผมมองอย่างนี้ก็คือในส่วนของอบทเขาเนี่ยเขาจะมีความรับผิดชอบในการดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ผู้สูงอายุนะครับถนนหนทางไฟฟ้าแสงสว่างนู่นนั่นที่รับผิดชอบเบ็ดเสร็จเลยแล้วก็จะมีเรื่องของน้ำประปา เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีด้วยภาระงาน เราจะไม่ไปคือโดยส่วนตัวผมเองก็จะไม่ไปพาดพิงของเขาแต่ว่าอย่างพวกผมเนี่ยคือผลิตน้ำประปาเอง แต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่ ที่น้ำประปามีปัญหานะครับ บ้านแม่ยายผมเองก็ไม่มีประปาภูมิภาคใช้ ก็ใช้วิธีการเจาะบาดาลแต่ว่าการเจาะบาดาลก็จะมีข้อเสีย ทำไมประปาเราถึงไม่นิยมนำน้ำที่อยู่ใต้บาดาลไอ้ใต้ใต้ดินมาผลิตเป็นน้ำประปาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามัน มัน uncontrol เรื่องของแร่ธาตุเรื่องของอะไรอย่างนี้สารเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกธาตุเหล็กสังกะสีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นน้ำผิวดินเนี่ยเราสามารถที่จะแยกออกได้เลยนะครับประมาณนั้น ถ้าทำก็ทำได้แต่ว่าต้องดูว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นเป็นถ้าเจาะบาดาลแถวนั้นเป็นน้ำกร่อยไหมครับหรือว่ายังไง ไม่มั่นใจก็ก็ก็ต้องไปนี่ดูก่อนแต่ว่าวิธีการที่ทำนี้ก็คือเราต้องพึ่งพาตัวเองนะครับก็คือเป็นแนวคิดที่ดีนะครับที่ที่บ้านเราจะมีถังพักน้ำทำง่ายๆก็ได้ใช้เป็นเสาคอนกรีตขึ้นไปยกสูงสักห้าเมตรหกเมตรก็พอนะครับแล้วก็ไปซื้อถังทุกวันนี้ถัง ถังพักน้ำคิวหนึ่งไม่กี่ตังค์เนาะ ราคาถูกๆประมาณนี้ก็คือบางบางที่เนี่ย เขาจะต้องเตรียมตัวอย่างนี้บ้านเราโชคดีไม่มีเหตุการณ์ ล่าสุดนะครับของประปาเขตแปดเนี่ยที่ที่เจอเหตุการณ์แล้วตอนนี้เหมือนเป็นทุกบ้านรู้เลยว่าต้องซื้อไว้ก็คือที่จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์เนี่ยที่ผ่านมาประมาณน่าจะเกือบสี่ห้าปีมั้งเกิดปัญหาภัยแล้งนะครับ ไม่มีน้ำผลิตประปาเลยนะครับชาวบ้านก็ต้องช่วยคือคือณเวลานั้นใครก็แก้ปัญหาไม่ได้เพราะว่ามันเกิดภัยแล้ง ผู้ว่าก็โดนย้ายนู่น ใครมาผู้ว่าก็เหมือนเดิมเพราะว่าเป็นภัยแล้งมันแก้ไม่ได้แล้วต้องทำยังไง ทีนี้เขาก็เลยชาวบ้านตรงนั้นก็คือ ตอนนั้นธุรกิจคนที่ทำเรื่องถังพักน้ำเนี่ยรวยเลยนะครับคนเป็นหมื่นๆแสนๆคนซื้อถังพักน้ำพร้อมๆกันอย่างเงี้ยตัวนี้สุรินทร์ก็จะ ก็จะสบายขึ้น กรณีที่น้ำไม่ไหลสองสามวันเนี่ยสบาย ใช้น้ำได้เลยนะครับอันนี้คือเคสหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งที่ ที่ถามก็คือเรื่องของ ความทนของท่อ จริงๆท่อเนี่ยเขาจะมีอายุการใช้งานตามมาตรฐานของผู้ผลิตอยู่นะครับซึ่งอายุการใช้งานเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบปี นะครับแต่ว่าอย่างอย่างอย่างท่อดำตัวนั้นน่ะที่ที่เป็นท่อ พี บี เนี่ยเขาการันตีที่ห้าสิบปี แต่ผมก็ไม่เคยไปดูมันหรอกว่าห้าสิบปีจะเป็นยังไงแต่ส่วนแล้วแต่ส่วนมากแล้วถ้าเป็นท่อของประปาไม่ว่าจะเป็นท่อ พี วี ซี เอช ดี พี อี ที่วางไว้แล้วไม่ถูกกระทำจากภายนอกเช่นมีการปักเสาพาดสายของไฟฟ้ามีการขุดวางท่อระบายน้ำของหน่วยงานต่างๆจะไม่ค่อยแตกครับ เฉลี่ยก็ สิบถึงยี่สิบ ปีขึ้นไปเลยนะครับ
แต่บางทีต่อรอยเป็นตากแดดครับอาจารย์
ไม่
ใช่ครับ
ตากแดดแล้วมัน
อันนั้นเขาเรียกว่ามันไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการติดตั้ง คือการวางท่อประปา ถ้าย้อนไปใช่ไหมครับเนี่ย เราจะมี ความลึกหลังท่อให้อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็คือมาตรฐานที่มันถูกต้องในการต่อไอ้วางท่อนะครับแต่ถ้าวางไว้บนดินอย่างเงี้ยอันหนึ่งแหละแสงแดดความร้อน มันมีผลแน่นอนที่ทำให้เรื่องของอายุการใช้งานลดลงนะครับประมาณนี้
ครับมีข้อสอบข้อหนึ่งใช่ไหมที่ว่า ไอ้ พี วี ซี พี วี ซี พี วี ซี มันไม่ชอบ ยู วี นะครับมันต้องฝังดิน ครับ พี วี ซี เนี่ยมันไม่มันมันมันทนต่อแสงแดดไม่ได้ต้องฝังดิน
จะสังเกตว่าถ้าวางไว้นานๆวางตากแดดเนี่ย
ก็
อย่างอ่านี่อย่างเงี้ยฮะสีสีสีก็จะซีดๆไปเลยนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมาะนะครับก็คือเขาถึงว่าเขาถึงบอกว่าการทดลองในการรับรับ เขาเรียกการรับประกันเรื่องของอายุการใช้งานของของบริษัทผู้ผลิตเขาจะทดลองในห้องแลบเนาะ เขาจะเขาจะรับรองที่ชิ้นตัวอย่างส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะหัวหน้าเนาะเออ
คือคือตัวเลขที่เขาบอกว่า ห้าจุดห้า แปดจุดห้า สิบสามจุดห้า เนี่ยมันเป็นการทดสอบในห้องแลบ
อืม
แต่จริงๆว่าเวลาเรามาใช้หน้างานจริงอ่ะมันมันมันมีปัจจัยอื่นที่มีผลเกี่ยวข้องมันทำให้แรงดันที่มันทนมันอาจจะเพี้ยนไปอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น
เช่นในเรื่องของการติดตั้งเอง สังเกตผมสังเกตเห็นประปาบางทีผมขับรถผ่านหมู่บ้านไปเห็นเขาผู้รับเหมาติดตั้งท่อประปาเนาะวางระเกะระกะเต็มบางทีก็ลากมาลากมามันเป็นยังไงครับผิวของ พี วี ซี เองเนี่ย ใช่ไหมครับไปโดนคอนกรีตมันก็เป็นรอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เรื่องของอายุการใช้งานของเส้นท่อลดลงได้ประมาณนี้ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมาก
ก็จริงจริงของเรามีกระบวนการอยู่ที่ present ไปเมื่อวานนะครับว่ากระบวนการของเราก็คือมีการวางวางท่อใหม่วางท่อใหม่ปั๊บก็ใช้งานไปเรื่อยๆจนท่อมันมีการชำรุดแตกบ่อยนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนั่นแหละนะครับประวัติที่ท่อที่เรามันแตกบ่อยเนี่ยเราก็จะทำการของบจัดสรรงบประมาณแล้วก็วางใหม่ในส่วนของท่อที่มันเก่ามันแตกบ่อยนะครับเรามีกระบวนการอยู่ในกระบวนการที่จะซ่อมไอจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงมันให้มันดีขึ้นอยู่แล้ว
อย่าง อย่างของยโสธรเองเนี่ยตอนนี้ถามว่าอายุการใช้งานตอนนี้เรามีท่อที่อยู่ในระบบนะครับ อันนี้ที่ตรวจสอบได้ก็คือเราจะมีท่อตั้งแต่ปีสองห้าสามแปดอยู่ แล้วก็ยังใช้งานได้ปกติ สามสิบ ปี ใช่ครับก็คือตอนนี้คือแต่ว่าเป็นท่อ พี วี ซี นะแต่ว่าก็ยังสามารถใช้งานได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเพราะฉะนั้น ก็อย่างที่บอกครับมันมีปัจจัยหลายอย่างในเรื่องของอายุการอายุการใช้งานของเส้นท่อนะครับเรื่องของการติดตั้งเรื่องของเอ่อการกระทำจากปัจจัยภายนอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีท่านใดสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ถามได้นะครับอันนี้ผมตั้งใจอยากให้ถามมากเลยครับเพราะว่า
เขาเขาอยากทำเนาะอยากลง
อยากลองแล้วใช่ไหมอยากลองแล้วอ่ะถ้าอยากลองแล้วก็ งั้นงั้นถ้ามีคำถามงั้นผมขออนุญาต เราตอนนี้เรามีอยู่สี่สี่ฐานเนาะ
ครับตอนตอนนี้เราแบ่งเป็นสี่ฐานเรามีอุปกรณ์อยู่สี่ชุดนะครับเดี๋ยวเราจะให้เวลากลุ่มหนึ่งเราเดี๋ยวเราจะมีพี่เลี้ยงเราจะมีพี่เลี้ยงเข้าไปสอนแต่ละชุดนะครับมีปัญหาอะไรสงสัยตรงไหนสอบถามพี่เลี้ยงเราได้เลยว่าการต่อท่อแบบนี้แบบนี้มันต้องต่อแบบไหนลักษณะการต่อแบบไหนนะครับแล้วเราจะให้เวลาประมาณสิบนาทีแล้วกันนะครับลองทำลองฝึกไออุปกรณ์ที่เรามีอยู่ตอนนี้มันจะมีจะมีกลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็จะเป็นการต่อด้วย repair กับการต่อด้วย อี โบ นะครับกับกลุ่มนู้นจะเป็นการต่อท่อ พี วี ซี นะครับต่อท่อ พี วี ซี กลุ่มนั้นจะเป็นการต่อท่อ พี บี นะครับกลุ่มนี้จะเป็นการต่อท่อด้วยหน้าจานนะครับ
อาจจะเป็นหน้าจานแล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นรัดแยกด้วยครับ
มันมีรัดแยกรัดแยก
จะมีรัดแยกมีอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวในเคสของหน้าของหน้าจานอุปกรณ์ที่อาจจะเดี๋ยวอาจจะต้องลงไปต่อตรงนู้นดีกว่าเนาะมันจะได้เห็นชัดเจน ทีมงานเอาสกรูมาอย่าง ไอ้หนุ่มมาอย่าง อ่ะเดี๋ยวลองก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะมีพี่เลี้ยงประจำฐานแต่ละฐานนะครับแล้ว เอาเอาเอาลงก็ได้ครับตรง